อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ วันนี้แชวี่จะมาเล่า จาก คดีลับจากความทรงจำ เดอะซีรี่ส์ เนาะ อ่า อันนี้คือตอนที่เจ็ด ที่มีชื่อเรื่องว่าใครอยู่ในลิฟต์ ใช่ เดี๋ยวแชวี่จะ เล่าเกริ่นให้ฟังก่อน สถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือเป็น อ่า มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ เก่าแก่ของประเทศไทย ซึ่งถ้าใครเคย อ่า ฟังเรื่องแล้วก็อาจจะคุ้นๆเนาะ อ่ะ แชวี่บอกไปเลยแล้วกันไม่น่าจะโดนอะไรหรอก เป็น อ่า มหาวิทยาลัยมธรรมศาสตร์ค่ะ โดยถามว่า <coughs> เหตุการณ์นี้แชวี่ไปเจอได้ยังไง คือตอนนั้นแชวี่อ่ะ ไปเรียนพิเศษทางด้านภาษาทุกคน ไปเรียนรู้สึกเรียนภาษาญี่ปุ่น ใช่ มีเรียนภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาจีน เวลาตอนเกิดเหตุประมาณ เอ่อ สี่โมงครึ่งเกือบเกือบห้าโมง แล้วชั้นที่แชวี่เรียนเนี่ยจะอยู่ประมาณ ชั้นสาม แล้วก็เวลาลงมาเนี่ยแชวี่จะนิยมเดินลงมาทุกคนจะไม่ค่อยนิยมแบบว่าลงลิฟต์เท่าไหร่ เพราะแชวี่ว่ารู้ว่าลิฟต์ที่ตึกเนี้ยมันมีอาถรรพ์ทุกคน ทุกคนรู้จักตำนานลิฟต์แดงปะ ใช่ค่ะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยมธรรมศาสตร์ อ่า ที่เนี่ยแหละ <laughs> อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหน คืออยู่ตรงข้ามมอท่าพระจันทร์น่ะ อยู่ อยู่แถวบ้านแชวี่เลย <coughs> เจ็บคอนิดนึง sorry คือแล้ว แล้วทีเนี้ย เหตุการณ์มันเริ่มต้นตรงที่ว่า ในเย็นวันนั้นอะ สี่โมงครึ่งเกือบเกือบห้าโมง คือ วันนั้นอะแชวี่อะขึ้นท่าเรือสายทุกคน เพราะว่าแชวี่ต้องรอเพื่อนแชวี่อีกสองคนใช่ไหม ที่เขาไปเข้าห้องน้ำแล้ว ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจแชวี่อ่า ในตึกของอาคารมันจะมีทั้งหมดห้าชั้น อะ แล้วแชวี่อยู่ชั้นที่สาม ในระหว่างชั้นเนี่ย เขาจะมี อ่า ชานพักบันได เป็นชานพักบันไดหินขัดอย่างดี แล้วก็มี อ่า ราวจับ แชวี่ก็เดินไป ต๊อก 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 เดินลงไปเรื่อยๆ แล้วสักพักแชวี่ได้กลิ่นหอมแบบกลิ่นดอกมะลิ แชวี่ก็งง เอ๊ะ กลิ่นมาจากไหน แชวี่ก็ชอบกลิ่นหอมเนาะ ก็เดินดมดมไป ต๊อก ต๊อก แล้วไปหยุดที่ชั้นสอง ใช่ค่ะ แชวี่เห็นลิฟต์มันกำลังทำงาน แล้วแชวี่อ่ะ ตอนที่เห็นนะเป็นลิฟต์สีแดง แชวี่ก็ไม่คิดหรอก คิดว่าอ๋อ เป็นงาน งานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วแชวี่ก็เห็นว่ามีคนยืนอยู่ในนั้น แล้วก็ <coughs> แป๊บหนึ่ง อ่า แล้ว อ่ะ ไม่อยาก คือเหมือนประมาณว่า แชวี่เห็นมีคนยืนอยู่ในนั้น ประมาณ สี่ห้า คน มีคุณครูด้วย อ่ะ เหมือนได้ยินเสียงลิฟต์แบบกำลังขึ้นมาตึ้ง ตึ้งทีละชั้น แชวี่ก็เข้าใจว่า เออ อันนี้มันอาจจะเป็นลิฟต์อีกจุดนึงของมหาลัย แล้วปรากฏว่า แชวี่ก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันยังไม่จอดสักทีแล้วคือเห็นเป็นตัวเลขเลยนะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามแบบเรียงเป็นแสงอะแล้วเหตุการณ์ตอนนั้นไม่ใช่ตอนมืดทุกคนประมาณแบบว่าสี่โมงครึ่งเกือบเกือบห้าโมงจะหกโมงแล้วอะเป็นช่วงแบบโพเพอะใช่ แล้ว แชวี่ก็ยืนรอจนหงุดหงิดแล้วแบบเอ้ยทำไมไม่จอดสักทีอย่างเงี้ยพอกำลังจะกดปุ่มคือตอนแรกแชวี่เห็นมีปุ่มกดเว้ย แล้วทีเนี้ยพอแชวี่จะแบบเออไปจิ้มอีกที ปุ่มไม่มี แล้ว คือ แชวี่ก็นึกในใจเอ๊ะหรือว่าลิฟต์เสียพอดูดีๆเงยหน้า ทุกคนแชวี่เห็นพวงมาลัยอ่ะมันห้อยอยู่ตรงกลางประตูลิฟต์แล้วประตูลิฟต์มันเป็นสีแดงสีแดงแบบเหมือนเลือดเลยอ่ะแต่เขาทาทับไว้เนาะเป็น แชวี่ก็เพิ่งสังเกตว่าเอ๊ะทำไมประตูลิฟต์เก่าๆมันเมื่อกี้มันยังใหม่อยู่เลยอ่ะคือแชวี่เห็นเหมือนลิฟต์ใหม่ที่แบบเพิ่งสร้างอ่ะทุกคน แล้วแชวี่ก็คิดว่าน่าจะคนละประตูลิฟต์กันกับอ่าอันที่อยู่ในตึก แล้วตอนหลัง แบบเหมือนเพื่อนพี่แชวี่ก็มาตะกิดด้านหลังบอกแชวี่แชวี่เป็นอะไรมายืนเหม่ออะไรตรงนี้แชวี่ก็แบบฮะ พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าก็เห็นแชวี่แบบว่ายืนยืนรออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นแชวี่บอกแค่ว่าก็เมื่อกี้แชวี่ยืนรอลิฟต์ลิฟต์มันใช้ได้ไม่ใช่แบบพี่แล้วมีพี่คนนึงเว้ยที่เป็นเพื่อนแชวี่ที่อยู่มอธรรมศาสตร์บอกแชวี่ แชวี่ออกมาก่อนออกมาก่อนเลยแล้วก็แบบ แล้วคือตอนที่แชวี่มองไปที่ซอกประตูลิฟต์อะ จำได้ดีเลยยังเห็นคนแบบ ยืนกันแบบสี่สี่ห้าคนมองพี่แชวี่จากซอกประตูลิฟต์ออกมา เออ แล้วพี่เขาก็พาแชวี่ข้ามฟากจาก เดินเดินลงบันไดนะ ประตูเนี้ยอยู่ประมาณระหว่างชั้นสองกับชั้นหนึ่ง แชวี่ก็เดินต๊อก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 แล้วพี่เขาก็ไม่พูดอะไรก็จูงมือแชวี่แบบว่าเดินมาอย่างเร็วอะ แล้วเขาก็ชี้ให้ดูว่าตรงนี้ใช่ไหม คือสิ่งที่แชวี่เห็นอะปกติลิฟต์มันจะมีสองอันคู่กันเนาะของมหาลัยแล้วที่แชวี่เห็นมันมีลิฟต์อันหนึ่งเว้ย ถูกปูนโบกทับไว้แล้วเหลือแค่ลิฟต์อันเดียวที่ด้านขวา เขาบอกว่าไอ้ลิฟต์แดงอะที่เป็นตำนานความน่ากลัวเนื่องจากว่ามันเฮี้ยนมากเขาก็เลยทำพิธีถอนไปก็คือเผาตัวตัวกรอบลิฟต์ทั้งหมดแล้วแต่เหลือแค่ประตูที่เผายังไงก็เผาไม่ได้ สุดท้ายเขาก็เลยเอาไปวางระหว่างที่ชั้นสองแทน แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าแชวี่รู้จักตำนานลิฟต์แดงไหม ในเหตุการณ์สิบสี่ตุลาถ้าใครเคยรู้จักก็คือที่มีโศกนาฏกรรมนักศึกษาครูอาจารย์ถูกยิง เสียชีวิตตายคาลิฟต์ในช่วงที่มีการชุมนุมปฏิวัติในยุคนั้นเนาะใช่ คือตอนแชวี่รู้ว่าแชวี่ช็อกแล้วนะ แล้วตอนข้ามฟากระหว่าง อ่าท่าพระจันทร์ไปวังหลังใช่แชวี่กลับบ้านบ้านแชวี่อยู่แถววังหลัง ระหว่างที่ข้ามฟากไม่รู้อะไรดลจิตดลใจแชวี่ตอนแรกไม่เชื่อแบบเฮ้ยพี่แกล้งเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยพอแชวี่หันกลับไปวุ๊บ ทุกคน มันไม่มีลิฟต์ ใช่ปกติเวลาลิฟต์ถ้ามันยื่นออกมานอกตัวอาคารลิฟต์แก้วอย่างเงี้ยมันจะต้องมีแบบเครื่องจักรหรือรูปทรงให้เห็นไงว่ามีคนขึ้นลงแต่สิ่งที่แชวี่เห็นคือ เป็นผนังเรียบๆไม่มีอะไรเลย แชวี่ก็เลยนึกในใจว่าอ๋อโดนแล้ว ชัดเลยชัดมากใช่ ถามว่ามันหลอนไหมถ้าสำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าเอออาจจะเฉยๆแต่แชวี่หลอนนะคิดดูแล้วเหตุการณ์นั้นแชวี่เจออยู่คนเดียวแล้วแล้วโชคดีที่ว่าได้รุ่นพี่ช่วยตะกิดคือถ้ารุ่นพี่ไม่ช่วยตะกิดแล้วถ้าอยู่ๆไอ้ลิฟต์นั้นมันเปิดออกแล้วแชวี่เข้าไปในอีกมิติมึงอีกอีก อ่ามิติหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้นนะทุกคนนึกออกปะใช่เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้แหละใช่แชวี่อาจจะเล่าแบบว่าไม่ได้หลอนอะไรมากแต่ก็ อันนี้คือเรื่องจริงที่เจอเองนะ ใช่ก็ ข้อคิดจากคราวนี้ก็คือ ควรมีสติ แบบว่าดูให้ดีๆว่าอันไหนแบบจริงหรือลวงอะไรประมาณนี้ใช่ อย่างคลิปตอนที่หกอ่ะอาจจะไม่ได้พูดว่าเออข้อคิดคืออะไรเดี๋ยวพูดรวมมิตรเลยละกันอันที่เจ็ดกับอันที่หกเนาะ อันที่หกก็คือเวลาใช้ชีวิตอ่ะก็คือไม่ควรประมาท ใช่เพราะว่าถ้าเราประมาทก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้อันนี้ข้อคิดของจากคดีตอนที่หกเนาะตอนที่เจ็ดก็คือ เราไม่ควรอยู่คนเดียว หมายถึงแบบไม่ใช่การใช้ชีวิตหมายถึงถ้าสมมติแบบเจอเรื่องไม่ดีอะไรก็ควรปรึกษาเพื่อนนะคะทุกคนโอเคค่ะ